วันนี้ Mentor จีจี้นะคะจะนำเรื่องราวนะคะ 6 ข้อนะคะที่จะทำให้เราเนี่ยนะคะเบรกหรือหยุดในการทำใน 6 ข้อนี้และชีวิตของเราจะดีขึ้นค่ะ สิ่งที่นะคะเราต้องนำ6ข้อนี้มาให้พวกเรานะคะเพราะความรักค่ะและถือว่าเป็นโบนัสนะคะที่ทุกคนนะคะเข้ามาชมในส่วนของ YouTube และก็เพจ5นาทีมีเพลินอย่างล้นหลามค่ะขอบคุณมากๆสำหรับทุกคนนะคะวันนี้นะคะ6ข้อห้ามที่ Mentor จีจี้เอามาให้ตรงนี้ถ้าทุกคนสามารถทำได้จะทำให้ชีวิตของทุกคนนะคะเจริญรุ่งเรืองและมีความสุขอย่างแน่นอนค่ะ ข้อแรกนะคะเป็นสิ่งที่สำคัญมากที่พวกเราเนี่ยไม่เคยคิดว่ามันจะมีผลกระทบกับชีวิตเรานั่นก็คือสิ่งที่เรียกว่าสื่อทางด้านลบค่ะข้อมูลหรือสื่อทางด้านลบนะคะเป็นข้อแรกที่เราควรต้องระมัดระวังค่ะเพราะทั้งหมดบนโลกของเรานี้ล้วนคือพลังงานนะคะเมื่อไหร่ที่เรารับเสพแต่ข้อมูลที่เป็นพลังลบมันก็เกิดเรื่องนะคะลบๆและก็ร้ายๆกับชีวิตเราอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ค่ะส่วนข้อที่2นั้นนะคะเป็นเรื่องราวนะคะที่เราถนัดกันมากก็คือบ่นกร่นด่านะคะขอให้ได้สะใจแล้วมีความสุขอันนี้เป็นเรื่องที่อันตรายค่ะข้อนี้ก็ควรจะงดได้แล้วนะคะเพราะเราบ่นกร่นด่าคนอื่นแม้กระทั่งตัวเองมาตลอดชีวิตที่ผ่านมาแล้วชีวิตของเราก็ไม่ไปถึงไหนสักทีไงคะถ้าวันนี้เราหยุดบ่นกรนด่ามาเป็นการใช้โปรแกรมคำพูดที่ดีๆกับชีวิตตัวเรามันจะมีผลลัพธ์ที่เปลี่ยนแปลงไปทางด้านดีอย่างแน่นอนชัดเจนค่ะลองดูนะคะส่วนข้อที่3ค่ะนะคะในเรื่องราวของคำพูดนะคะที่เราจะต้องกลั่นกรองว่าคำพูดใดเป็นภาษาพลังลบเราก็ควรจะงดเว้นค่ะเช่นคำว่ายากนะคะมันจะทำให้สมองเราและความรู้สึกของเราไม่อยากหยิบจับทำอะไรกับสิ่งที่มันยากๆค่ะแต่เปลี่ยนใหม่เป็นเรื่องราวที่บอกว่าฉันทำอะไรมักจะได้ทำแต่เรื่องง่ายๆและประสบความสำเร็จอย่างรวดเร็วใช้เป็นภาษาตรงกันข้ามไปก็ได้ค่ะอีกคำหนึ่งที่ไม่ควรจะใช้ก็คือคำว่าเป็นไปไม่ได้นะคะเพราะเมื่อเราพูดอย่างนี้ออกจากปากเราสมองมันจะบล็อกทันทีนะคะทำให้เราไม่สามารถที่จะทำในสิ่งที่เราปรารถนาและต้องการได้อย่างง่ายๆแล้วมันจะปิดกั้นนะคะและมันจะปิดกั้นในเรื่องราวของความรู้สึกนึกคิดดีๆของตัวเราไปอย่างน่าเสียดายนะคะข้อที่4ก็คือนะคะห้ามกลัวนะข้อนี้นะคะก็ใช้ความกล้าเข้าไปนะคะขจัดในเรื่องของความกลัวที่มันก็ไม่มีอยู่จริง มันเป็นเพียงความรู้สึกความนึกคิดของเรากับสิ่งที่เราอาจจะไม่เคยลงมือทำหรือไม่มั่นใจในสิ่งที่ตัวเองจะลงมือทำว่าจะสำเร็จไหมนะคะดังนั้นถ้าเรานะคะมีความมั่นใจใส่ความกล้าแม้จะมีความพลาดก็ยังยืดอกในเรื่องราวของการแก้ไขและพัฒนามันก็เกิดความสำเร็จให้กับชีวิตเราได้อย่างแน่นอนค่ะอีกข้อหนึ่งในส่วนของนะคะหัวข้อนี้นะคะมันก็คือว่าความกลัวยังไม่พอยังมีความลังเลสงสัยในตัวเองอีกนะคะนี่คือสิ่งที่เป็นพลังหักลบกับความปรารถนาของเราเมนทอร์จีจี้เคยบอกว่าความปรารถนาเราถ้าให้ค่าเต็ม10นะคะความลังเลสงสัยมันก็คือนะคะแทนค่าด้วย10เมื่อ10ลบ10มันก็เท่ากับ0ค่ะมันสูญเปล่าในเรื่องของพลังงานไปทันทีนะคะดังนั้นมันจะทำให้เราไม่ได้ในสิ่งที่เราต้องการนะคะจงเลิกกลัวและเลิกลังเลสงสัยค่ะมันจะทำให้เรานะคะมีการนะคะกล้าและก็ก้าวไปสู่ในสิ่งที่เรานะคะต้องการที่จะทำให้มันเกิดความสำเร็จในชีวิตของเรานะคะส่วนข้อที่5สิ่งที่เราต้องการพูดในเรื่องใดให้มันเกิดขึ้นกับตัวเราจงพูดค่ะจงงดนะคะพูดในสิ่งที่เราไม่ต้องการอย่าไปให้ค่าอย่าให้พลังงานของเราไปโฟกัสในสิ่งที่เราไม่ต้องการค่ะเพราะเมื่อไหร่คำพูดของเราโฟกัสในสิ่งที่เราไม่ต้องการสิ่งนั้นมันจะขยายและมันจะทำให้เราไม่ได้ในสิ่งที่เราต้องการนั่นเองข้อสุดท้ายนะคะคือข้อที่6นะคะห้ามคิดและรู้สึกถึงความขาดแคลนค่ะเพราะมันจะหมายถึงความยากจนจงเชื่อมั่นว่าตัวคุณเองอยู่ในโลกแห่งความอุดมสมบูรณ์ค่ะ